เบื่อไหมกับความสัมพันธ์ที่วุ่นวายเหมือน notification เด้งไม่หยุด เคยไหมที่รู้สึกว่ายิ่งมีเทคโนโลยี ยิ่งเหงายิ่งห่าง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องธรรมะที่อาจจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณในยุคดิจิทัล มันสงบลงได้บ้าง เคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางทีเราถึงรู้สึกว่าโซเชียลมีเดียมันยิ่งทำให้เรา connect น้อยลง ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราต้อง perform ตลอดเวลา ต้องโชว์ ต้องอวด ต้องแข่ง นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปัญหา ลองคิดดูนะ ในอดีตเราเจอกัน คุยกัน มองหน้ากันจริง ๆ แต่เดี๋ยวนี้เราคุยกันผ่านหน้าจอ เราเห็นแต่เวอร์ชั่นที่เขาอยากให้เราเห็น เราตัดสินกันจากฟิลเตอร์และยอดไลค์ แล้วความจริงใจมันอยู่ตรงไหน ความเข้าใจมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ธรรมะเนี่ย มันสอนให้เราอยู่กับปัจจุบัน ให้เราเห็นสิ่งที่เป็นจริงไม่ปรุงแต่งไม่ตัดสิน ลองเอามาใช้กับความสัมพันธ์ดูสิ สติก่อนจะตอบคอมเมนต์แย่ๆ ลองหายใจลึกๆก่อนไหม ก่อนจะเชื่อทุกอย่างที่เห็นในโซเชียลมีเดีย ลองคิดก่อนไหม เมตตามองคนอื่นด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยการตัดสิน ลองคิดดูว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ไม่ใช่แค่เขาทำแบบนั้น ปัญญา ใช้ปัญญาพิจารณาว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อความสัมพันธ์ อะไรคือสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องใส่ใจ สมมุติ แฟนคุณโพสต์รูปคู่กับคนอื่น แทนที่จะโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง ลองถามตัวเองก่อนว่าทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้ ฉันกลัวอะไร แล้วค่อยคุยกับเขาด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ การเอาธรรมะมาใช้ในความสัมพันธ์ยุคดิจิทัล ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเลิกเล่นโซเชียลมีเดีย แต่มันหมายความว่าคุณต้องเล่นมันอย่างมีสติ เล่นมันอย่างเข้าใจ และที่สำคัญ อย่าปล่อยให้มันมาควบคุมความสัมพันธ์ของคุณ ความสัมพันธ์ที่แท้จริง มันวัดกันที่ใจ ไม่ใช่ที่ยอดไลค์จำไว้ว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง ทั้งความสัมพันธ์ ทั้งโซเชียลมีเดีย วันนี้เราอาจจะมีความสุขกับยอด follower แต่วันพรุ่งนี้มันอาจจะหายไปหมดก็ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เรามีความสุขกับตัวเอง และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่เรารัก จริง ๆ ไม่ต้อง perfect แค่ present ก็พอ ลองนึกภาพการที่เราคุยกับใครสักคน มองเข้าไปในดวงตาของเขา จับมือเขา สัมผัสถึงความรู้สึกที่แท้จริง มันต่างจากการคุยผ่านหน้าจอแค่ไหน ธรรมะคือฟิลเตอร์ที่ดีที่สุด แล้วคุณล่ะ คุณมีวิธีจัดการกับความสัมพันธ์ในยุคดิจิตอลยังไง ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อย และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย